สิ่งที่ต้องคำนึงไว้เลยนะคะสำหรับคนที่เป็น มีเขาเรียกว่ามีทักษะมี skill แล้วต้องต่อ license เนี่ยก็ต้องพยายามอย่าให้ license มันขาดเพราะงั้นมันจะยุ่งยาก สถานที่ทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถูกใจนุ้ยนะคะเพราะนุ้ยชอบเดินดูของพวกเสื้อผ้าของใช้นะคะ
รองเท้า กระเป๋า จิวเวลรี่นะคะ ของตกแต่งบ้าน ขนม อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
มันมันจะมีหลากหลายนะคะ ทางผู้จัดการก็นุ้ยก็เขียนเลยว่าวันไหนนุ้ยว่างบ้างนะคะ วันไหนนุ้ยทำไม่ได้นะคะ นุ้ยก็เอาตารางนั้นเนี่ยให้ผู้จัดการตอนที่นุ้ยสัมภาษณ์งานแล้วนุ้ยจะมีวันที่นุ้ยแบบกักเอาไว้อ่าวันที่นุ้ยบอกเขาว่านุ้ยทำงานไม่ได้นะคะ เวลาไปเรียนนะคะ ที่โรงเรียนเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยชั่วโมงนะคะ ฝึกคลินิกหรือว่าฝึกนวดนะคะ ที่โรงเรียนนะประมาณห้าสิบชั่วโมง ประวัติอาชญากรรมนะคะ มันจะมีหน่วยงานให้ให้ให้เช็คลายนิ้วมือนะ แล้วเขาก็จะส่งผลให้ทางบอร์ดของรัฐนั้นๆนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลที่ไม่มีอาชญากรรมนะคะ เป็นบุคคลที่ไม่อันตราย สามารถทำงานนี้ได้นะคะ เหมือนเป็นการเช็ค background ของเราว่าเป็นคนดี หรือว่าเป็นคนมีคดีหรือเปล่า ซึ่งการสอบ เอ็ม แอล อี เอ็กซ์ เนี่ย ยากนะคะสำหรับ license massage therapist นะคะที่รู้ๆกันที่ในอเมริกานะนะคะ จะทำการโยกย้าย license มาอยู่รัฐจอร์เจียได้ไหมนะคะ ในระยะเวลาสองปีเนี่ยนุ้ยยังไม่ได้ทำการย้าย license นุ้ยก็ต่อ license ของรัฐเท็กซัสไปเรื่อยๆสำหรับ license massage therapist สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะ สวัสดีจากรัฐจอร์เจียที่อเมริกาค่ะ วันนี้นุ้ยจะมาบอกข่าวดีนะคะ ว่านุ้ยได้รับข่าวดีจากที่ทำงานใหม่นะคะ ก็คือที่ ที เจ Maxx นะคะ ว่าทางผู้จัดการโทรมาบอกว่าให้นุ้ยไปทำการปฐมนิเทศหรือว่า orientation นะคะที่ทำงาน เดี๋ยวนุ้ยก็ต้องเตรียมเป็น ไอ ดี นะคะ หรือว่าบัตรบัตรประจำตัวคล้ายๆบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ใบ เขาเรียกว่าอะไรอะใบผู้เสียภาษีนะคะ ก็ต้องเอาไปเพื่อที่จะทำการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ เพื่อที่จะรับเงินนะคะ ค่าจ้างนะคะ ของนุ้ยเนี่ยเป็นงานเป็นงานพาร์ทไทม์นะ น่าจะเป็นงานแบบงานชั่วคราว ไม่ใช่เป็นงาน full time นะคะ เพราะว่าตอนที่เขารับสมัครเขาก็บอกนะคะว่าอาจจะได้เริ่มต้นเป็นแบบพาร์ทไทม์ไม่ใช่งานประจำนะคะ ถ้าหากว่าเราทำไปสักพักนะคะ แล้วผลงานดีนะคะ ไม่ขาดไม่ลาไม่มาสายนะคะ แล้วก็ทำงานเต็มที่เนี่ยเขาอาจจะพพิจารณาเป็น พนักงาน full time อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ ถ้านุ้ยมีเวลาเดี๋ยวนุ้ยจะถ่ายคลิปสถานที่ทำงานมาให้ดูนะคะ สถานที่ทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถูกใจนุ้ยนะคะ เพราะนุ้ยชอบเดินดูของพวกเสื้อผ้าของใช้นะคะ แล้วก็เวลาดูเนี่ย ถ้าเจอราคาดีๆ นุ้ยก็ชอบแบบชอบซื้อนะ บางทีเขาลดราคาเยอะนะคะที่ ที เจ Maxx นะคะ ที่ที่นุ้ยทำงานเนี่ยเขาก็จะขายพวกเสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า จิวเวลรี่นะคะ ของตกแต่งบ้าน ขนม อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มันมันจะมีหลากหลายนะคะ อย่างที่นุ้ยบอกไปนะคะ งานที่นุ้ยไปสัมภาษณ์ แล้วก็เขาจะเรียกไปปฐมนิเทศเนี่ย เป็นงานชั่วคราวงานพาร์ทไทม์นะคะ เพราะว่านุ้ยจะมีตารางเวลาที่นุ้ยสามารถทำงานได้แล้วนุ้ยก็ให้เขานะคะ ให้ทางผู้จัดการก็นุ้ยก็เขียนเลยว่าวันไหนนุ้ยว่างบ้างนะคะ วันไหนนุ้ยทำไม่ได้นะคะ นุ้ยก็เอาตารางนั้นเนี่ยให้ผู้จัดการตอนที่นุ้ยสัมภาษณ์งานนะ เอ่อแล้วนุ้ยจะมีวันที่นุ้ยแบบกักเอาไว้อ่าวันที่นุ้ยบอกเขาว่านุ้ยทำงานไม่ได้นะคะ นุ้ยก็จะกักเอาไว้ทำงานเป็น เอ่องานนวดนะคะ หรือว่างาน licensed massage therapist ของนุ้ยนะคะ ซึ่งนุ้ยนะคะมี license ใบอนุญาตทำงานนวดนะคะ จากทางรัฐเท็กซัสนะ ทางรัฐเท็กซัสเนี่ยเขาก็ จะมีการออกใบอนุญาตให้ นะคะ หลังจากที่นุ้ยไปโรงเรียนนะคะ โรงเรียนที่ทำการเรียนว่า เพื่อที่จะเป็น นักนวดบำบัดเนี่ยมันก็จะมีโรงเรียนนะคะ แล้วก็ไปเข้าเรียนแล้วก็ต้องสอบนะคะ พอสอบผ่านจากทางโรงเรียนแล้วเนี่ยก็ต้องไปสอบเอ่อ exam ของ เอ็ม บี อาร์ อี ซี นะคะ แล้วถ้าสอบ เอ็ม บี อาร์ อี ซี ผ่านนะคะ เราก็เอาผลสอบเนี่ยไปยื่นขอใบอนุญาตเป็น licensed massage therapist ของรัฐนั้นๆนะคะ ข้อจำกัดหรือว่ากฎเกณฑ์ต่างๆของแต่ละรัฐเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะสำหรับรัฐเท็กซัสเนี่ยประมาณ เวลาไปเรียนนะคะ ที่โรงเรียนเนี่ยก็ประมาณ ห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ ห้าร้อย ชั่วโมง แล้วก็จะมีพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ฝึกคลินิกหรือว่าฝึกนวดนะคะ ที่โรงเรียนนะประมาณ ห้าสิบ ชั่วโมง ถ้านุ้ยจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าช่วงที่นุ้ยไปเรียนก็น่าจะมันห้าปีได้ละมั้งห้าปีที่แล้วเนาะคิดว่า ห้า ปี เอ่อพอได้ ได้รับใบ license นะคะ หรือว่าใบอนุญาตสำหรับการนวดของรัฐนั้นๆแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีการต่อใบขออนุญาตทุกๆสองปี เสียค่าธรรมเนียมอ่า เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ต่อการต่อหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ต้องมีการระหว่างนั้นอะสองปีนั้นก็ต้องมีการ continue education นะคะ หรือว่าการเรียนออนไลน์ หรือว่าการไปเข้าคอร์สอบรมต่างๆนะคะ ประมาณเขาเเขาจำกัดว่าเวลาต่อ license เนี่ยก็ต้องมีการเรียน สิบห้า ชั่วโมง คิดว่าประมาณ สิบห้า ชั่วโมงนะ แล้วช่วงที่มีการต่อ license นะคะ ครั้งแรกคิดว่านะเขามีการออกกฎมาใหม่นะ ก็ต้องไปตอบเอ่อไปไปเช็ค background check นะคะ หรือว่าไปเช็คประวัติอาชญากรรมนะคะ มันจะมีหน่วยงานให้ให้ให้เช็คลายนิ้วมือนะ แล้วเขาก็จะส่งผลให้ทางบอร์ดของรัฐนั้นๆนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลที่ไม่มีอาชญากรรมนะคะ เป็นบุคคลที่ไม่อันตราย สามารถทำงานนี้ได้นะคะ เหมือนเป็นการเช็ค background ของเราว่าเป็นคนดี หรือว่าเป็นคนมีคดีหรือเปล่าประมาณนี้นะ ก็ต้องส่งผลทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะต่อใบขออนุญาตนะคะ ในการมี license การนวดต่อไปทุกๆ สอง ปีนะคะ เขาก็จะหมดอายุ เขาก็จะส่งอีเมลมาบอกเรานะคะว่าใกล้ถึงเวลาต่อแล้วต่อใบอนุญาตเนี่ยนะคะ ก็ต้องทำการเตรียมตัวอ่าเพราะว่าถ้าหากว่ามันเลยกำหนดใบอนุญาตมันหมดเนี่ยก็ต้องยุ่งยากนะคะว่าถ้าถ้าเกินเขาเรียกว่าอะไร ถ้ามันหมดอายุเกินกำหนดของเขาเนี่ยอาจจะต้องสอบ M B R E C ใหม่นะคะ แล้วก็ต้องยื่นผลสอบใหม่ ซึ่งการสอบ M B R E C เนี่ยยากนะคะสำหรับ Licensed Massage Therapist นะคะที่รู้ๆกันที่ในอเมริกานะ แต่บางรัฐบางรัฐเขาก็ไม่สอบนะคะ เขาก็สอบอีกแบบหนึ่งซึ่งการสอบที่นุ้ยเคยประสบพบมานะคะ ยากมากๆ ซึ่งภาษาอังกฤษโดยปกติเราก็ไม่ได้เป็นคนมีพื้นฐานที่ดีนะคะเหมือนว่าภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ดี ก็พองูปลาปลาไปนะคะก็ต้องทำงานเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ต้องทำการบ้านหนักกว่าคนอื่นนะคะ ก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆ แล้วก็ไปสอบให้ผ่าน อันนี้คือสิ่งที่ต้องคำนึงไว้เลยนะคะสำหรับคนที่เป็นมีเขาเรียกว่ามีทักษะมี skill แล้วต้องต่อ license เนี่ยก็ต้องพยายามอย่าให้ license มันขาด เพราะงั้นมันจะยุ่งยาก นุ้ยก็พยายามต่อ license ถึงแม้ว่านุ้ยย้ายมาอยู่ที่รัฐจอร์เจียแล้วก็ตามนะคะ นุ้ยก็ต้องเก็บ license ของเท็กซัสไว้นะคะ ไม่งั้นมันจะยุ่งยากในภายหลังนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะคะว่านุ้ยนะคะจะทำการโยกย้าย license มาอยู่รัฐจอร์เจียได้ไหมนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ยังมีเวลาอีก สอง ปีนะคะ ถึงแม้ในระยะเวลา สอง ปีเนี่ยนุ้ยยังไม่ได้ทำการย้าย license นุ้ยก็ต่อ license ของรัฐเท็กซัสไปเรื่อยๆสำหรับ license massage therapist นะ อืมอ่ะกลับมา นุ้ยก็บอกทางผู้จัดการนะคะว่าเนี่ยนุ้ยมีเวลานี้เวลานี้เวลานี้ที่ว่างเพราะว่าที่เหลือเวลาที่เหลือเนี่ยนุ้ยจะทำการ practice นะคะหรือว่าทำการฝึกฝนนะคะการเป็น massage therapist ของนุ้ยนะคะอาจจะมีการโยกย้าย license มาอยู่ที่จอร์เจียแล้วอาจจะทำงานสปานะคะทำงานในสายงานที่นุ้ยมีทักษะนะคะก็ได้เงินเพิ่มนะคะเยอะนะคะเยอะกว่าการทำงานที่ที่นี่นะที่ใหม่นะที่ ที เจ Maxx ค่าจ้างมันมันได้ไม่เท่ากับการเป็นหมอนวดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่าจะยังไงแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำการปฐมนิเทศนะคะ orientation คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เยอะนะคะน่าจะประมาณ สาม หรือว่า สี่ ชั่วโมง เขาอาจจะให้ไปอบรมนะคะในในอาจจะไปฟังนะคะในคอมพิวเตอร์นะคะเขามีหลักสูตรให้ก็ฟังแล้วก็กรอกยื่นเอกสารคุยกับทางฝ่ายฝ่ายคัดเลือกพนักงานนะคะเพื่อที่จะมีข้อมูลเพื่อที่จะโอนเงินค่าแรงให้เรานะคะผ่านทางบัญชี direct deposit นะคะก็อาจจะเตรียมข้อมูลบัญชีธนาคารนะคะบัตรประชาชนแล้วก็ใบผู้เสียภาษีเนี่ยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะให้เขาเวลาที่เราไปปฐมนิเทศนั่นเองนะคะแล้วหลักๆก็อาจจะไปดูสถานที่ทำงานดูสถานที่ที่ห้องพักพนักงานนะคะเพื่อที่จะเตรียมตัวทำงานตารางงานออกมายังไงก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าหนุ่ยก็ช่วงนี้ไม่มีงานก็ว่างงานนะคะรอทำงานเอ่อเป็นงานพาร์ทไทม์ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหรือว่ามีงานที่เราสมัครเอาไว้เขาเรียกนะคะเพื่อที่จะไปทำงาน full time ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะเอาไว้คลิปหน้านะคะนุ้ยจะมาทำคลิปบอกเกี่ยวกับเรื่องของบทสัมภาษณ์งานที่ ที เจ Maxx เป็นยังไงนะคะก็ทำแยกไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วก็อีกคลิปหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนุ้ยจะมาบอกอีกว่าเอ่อเราไปปฐมนิเทศหรือว่าไป orientation เนี่ยนะคะเอ่อมีข้อมูลมีอะไรที่อยากจะมาแชร์หรือว่าแนะนำเพื่อนๆไหมเผื่อว่าในโอกาสหน้าเพื่อนๆนะคะมีมีความสนใจอยากจะทำงานนะคะที่ ที เจ Maxx ก็จะได้มีแนวทางนะคะในการในการหาข้อมูลเพื่อที่จะไปสมัครงานต่อละกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะนุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกับนุ้ยใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้หน้าบานแล้วนะคะเพราะว่ารู้จะรู้ว่ากำลังจะได้งานนะคะเออเอออีกอย่างหนึ่งนะคะเอ่อทางผู้จัดการโทรมานะคะว่าเขาจะส่งอีเมลมานะคะเพื่อที่จะให้เราทำการยืนยัน confirm ส่งข้อมูลไปก่อนที่จะทำการ orientation นะคะเดี๋ยวก็ต้องไปเช็คข้อมูลเช็คอีเมลก่อนนะคะไว้เจอกับนุ้ยใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ